สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นายมารีวิวสินค้าก่อนส่งออกนะคะ เส้นนี้เป็นสร้อยคอนะคะหนักสองบาท ประทับตานะคะ ด้านบน สวยงามมากๆค่ะ ลายเรียบเนียนดีค่ะ เป็นลายเลสเนาะทองไทยแท้ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันนะคะ เดี๋ยวนายจะชั่งน้ำหนักให้ดูค่ะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ได้เจอกันใหม่ บาย